ครับผมโอ๊ตจากร้าน JC BIGBIKE นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ นี่เลย BN600i นะครับ รถจดทะเบียนปลายปี 2016 มือเดียว ที่พิเศษคือ คันนี้วิ่ง 900 กิโลแท้ อันนี้เป็นคาร์บอนนะครับ มีคาร์บอนมา 2 ชิ้น มีไล่น็อตทองนะ ดูความสวยความใสของรถนะครับ ดูซี่หม้อน้ำครับ โคตรเนียนนะ บอกเลย ยางดอกเต็ม ยางติดรถ จานดิสเต็ม สวยกิ๊บกิ๊บดูช่วงล่างท่อครับ ห้องเครื่องช่วงล่าง สวยๆ ใสๆ มาร์กเมิร์กครบ นี่ครับ มีฝุ่นนิดหน่อยนะ เดี๋ยวล้างให้อีกสักทีหนึ่งท่อออกตูดสี่สูบเรียงเสียงหวานนะครับท่อออกตูด สีแท้ทั้งคัน โทสเตอร์เต็มเปรี้ยไม่รู้จะเต็มยังไงแล้ว ดูครับโหช่วงล่างใสๆเลย ใสมากๆนะครับดูแผงคอ แผงคอไหน นี่เนียนกริบแม่ง สุดๆเลยครับ คันนี้ เดี๋ยวเปิดไมค์ให้ดู 962 กิโลเท่านั้นนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุล้มหนักชนหนักไม่มีนะ บอกเลยว่าใสนางฟ้านะครับ ราคาป้ายแดง 275 นะครับ เอาไปเลย 900 กิโลหั่นครึ่งนะครับ 137,500 เท่านั้นนะครับ ประวัติดีออกรถแค่ 9,000 บาท ฝากไว้ด้วยครับ ร้าน JC BIGBIKE นะครับ สุขสวัสดิ์ 37/3 นะครับ ติดต่อได้เลย 0956495564